มื้อนี้ช่างสิมาติดโซลาร์เซลล์
ฆ่ากันอีกแล้วฆ่าน้อง อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องน้องบ่มีหมู่เล่น เอาเอามาเลยเอามาเลยซ้ำพอมันบ่อยู่หยองมัน
กลุ่มเฮายังขาดกระเทยอยู่เด้วะ อยากมีกระเทยจักคนคือจังอินนนท์กลุ่มน้องปลาซิว
คิดออกแล้วสิให้ผู้ใดเป็น
อาย
มีกระเทยสักคน
อายอายมึงไปโอยโอยอยู่เฮียนแล้วว่ามึงถือตีนพอมึงเด้อ
มาแล้วครับช่างติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ มาในมื้อที่ฝนตกรินครับ แล้วจากนี้สิพากันไปตัดหญ้าต่อ ก่อนอื่นต้องเตรียมของครับ เตรียมอุปกรณ์ แปรงล้าง หญ้ามันคัน ต้องเตรียมจุดคุมไปดีๆนะครับ มื้อนี้ข้อยอยู่แผนกจี่ปลาครับ เสื้อผ้าก็เลยลันลาลันลาได้ แม่มทางแหม คือเละแท้ข้อยสิไปต่อบ่น้อนี่
สองพี่น้องครับอยู่นำกันมีแต่สิฆ่ากัน
แบ่งน้องนำ อย่าไปเฮ็ดมันของผู้ใหญ่กิน เอาไว้
หน้างานครับมื้อนี้ ระหว่างที่รอตัดหญ้าครับ ใส่บั้งอันนี้ไปนำครับ เขาเอิ้นบั้งหยังก็บ่รู้นี่ หาทำเลแล้วก็ใส่ไว้จักหน่อยจั่งมายาม
เรียบร้อยครับ
เสือพีก็เล่นน้ำครับ เห็นแต่ดากเหลี่ยมแมบแมบ
อย่าเฮ็ดแต่ดาก
ว่าหันสูงให้งานกันอยู่
กินข้าวทงครับมื้อนี้ อุปกรณ์บ่ค่อยพร้อมดอก ก๋วยเตี๋ยว เอาใส่หม้อครับ ซ้อนครับบ่คู่กัน นี่ซ้อน
ส่วนน้ำแกงครับ
แกงส่วนน้ำแกงครับ
บ่ได้หาดคอเด้อ จั่งซี้ล่ะบอกแล้ว
ปลาดุกปิ้งปลาดุกก็บ่ได้ใส่
สดเลยเป็นยก
มื้อหลัง
เกลือก็แซ่บแซ่บ
เหล่าขาวแล้วกึบไป
มื้อหลังให้พากันเอาเจียเอาถ้วยซ้อนมาไว้แหน่เด้อ
ตำบักหุ่งกิน
หมอนี่เสือพีชครับ ลูกชายเทวดา พ่อมันได้มาอ่อยกินข้าว บ้านเราสิเอาบุญข้าวสากครับ ก็จับปลาอยู่ในบ่อนี่ล่ะ เอาไปขาย ส่วนเด็กน้อยก็เล่นตามประสาของเขา
อยากตกปลาพาไปตกปลาเนี่ย
เอาเวียดมา
มันสิขอตากันไม่เอา
มันสิได้บ่มื้อนี้
บ่ได้ปลาดอก แต่ข้อยมีคาถาเอิ้นปลาอยู่
คาถาหยังของมึง มึงเป็นสังทองติ
คักกว่าสังทองพู้นแหล้ว
คักกว่าสังทอง อิหยังวะ
สังคัง
สังคังมันคาถาเอิ้นซีมา ทั้งแสบทั้งคันตั่วนั้น สูรู้จักบ่ คันฮอดบักกิโหลยสูพู้น
บักกิโลยคือหยังวะ
หำสูหั้นเดะ
จักละน้อครูบ่เคยเป็น
ได้ปลาหยังแหน่มื้อนี้
ปลาดุกกับปลานิล
เพชร เพชรได้ปลาหยัง
ปลาเด็กปลาหยุด
มันได้ปลาหยุดพะนะ กูบ่เกี่ยวเด้อ
เก็บเอาสิยอดขายเอาเด้อ